สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาชมนะ เจ้าต้นสเลเตสเลเตนะ หรือหางหงนะ ของคุณยาย อันนี้คุณยายจะบอกว่าคุณยายปลูกไว้ในที่ร่มนะ ในที่ร่มไม่โดนไม่โดนแสงแดดเลย มันเลยโทรมเลยเห็นไหม โทรมมันจะตายเอานะ เนี่ย เดี๋ยวคุณยายจะ พาเขาออกมาแล้วนะ เดี๋ยวคุณยายจะเอามา เอ่อ เลี้ยงให้เขาลองตากแดดดูนะ เพราะว่าอันนี้อยู่ในที่ร่มมันโทรมหมดแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะปลูกใหม่นะ ปลูกใหม่ เนี่ยดู ทั้งที่ก็รดน้ำนะ แต่ว่าเขาก็เป็นแบบนี้หมดเลยอะ เสียดายนะ เดี๋ยวคุณยายจะปลูกเขาใหม่เลยนะ เดี๋ยวคุณยายจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวคุณยายจะปลูกเขาก่อนนะ โอเคจ้าเพื่อน ตอนนี้คุณยายก็ทำสาวนะ ทำสาวให้เขาทุกต้นแล้วนะคะ ทำสาวให้เขาทุกต้น เรื่องของเรื่องคือเวลาเขามีดอกแล้วคุณยายไม่ได้ตัด ตัดต้นเขาทิ้งนะ คือต้นไหนที่ต้นไหนที่เขาแทงดอกออกมาแล้วนะ เราต้องตัดต้นทิ้ง ถ้าเราไม่ตัดต้นทิ้ง มันก็จะโทรมเลยนะ ทำให้ต้นต้นอื่นๆโทรมไปด้วยนะ เนี่ย อันนี้คุณยายตัดทิ้งหมดเลยนะ ตัดทิ้งหมดเลย นะคะ ก็รอ รอให้เขาเกิดใหม่นะ เท่ากับการทำสาวให้เลยนะ สเลเต เจ้าสาวน้อย เป็นไม้มงคลนะ สเลเตนะคะ ดอก ดอกก็หอมนะ ดอกก็หอมนะคะ ดอกหอมแล้วก็ เออคุณยายจะบอกว่า ส่วนนี้นะ ส่วนนี้ก็หอมเหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะชำนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะชำ ตัดออกมานะ เนี่ยเดี๋ยวก็ตัดรากออกนะ ตัดรากออกให้หมดเลยนะ แล้วก็ชำลงไปในดินนะ ชำลงไปในดินธรรมดานะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมานะ เหมือนเหมือนขิงเลยฮะ เหมือนขิง เหมือนขิงข่านะ แต่หอมมากเลยค่ะ มีรสหอมนะคะ หอมมากเลยนะคะ สเลเตเป็นไม้มงคลนะคะ หาปลูกไว้นะ หาปลูกไว้ นี่ นะคะ คุณยายก็ใช้บางบางบางที่บางอันก็ใช้กระถางเก่านะ ใช้กระถางเก่าแล้วก็เออทำสาวไว้เขาใหม่เลย คือตัดต้นเก่าทิ้งหมดเลยนะ ให้เหลือแต่ตอไว้ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดใหม่อีกนะ เนี่ยอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็รอรอแตกรอแตกเออดอกแล้วนะคะ ต้นนี้นะ คือเขาจะมีดอกทั้งปีเลยนะ แต่คุณยายก็สังเกตอ้าวมันไม่มีดอกไปดูที่ไหนได้มันต้นมันจะตายหมดแล้วนะ เพราะว่าเราไว้ในที่ร่มเกินไปนะ ที่ร่มเกินไป ไม่ได้เลยนะ คุณยายก็สรุปแล้วว่าสเลเตมันจะต้องอยู่กับแดดนะ ต้องอยู่กับแดด แล้วก็ชุ่มน้ำนะคะ ชุ่มน้ำชุ่มแดดเลยนะ ถึงจะเจริญงอกงามนะ ค่ะ วันนี้คุณยายพาชมนะ พาชมแล้วก็พามาทำสาวเจ้าต้นสเลเตนะ หรือหางหงนะ นะคะ เป็นไม้มงคลนะ ดอกสีขาวสวยงามนะคะ ดอกสีขาวสวยงามมากเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พอดีมาเห็นเจ้านี่นะคะ ดอกอันนี้ อันอันนี้เป็น เอ่อ เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็นดอก เป็นดอกแก่นะ ของต้นชวนชมนะคะ เขาจะเป็นฝักนะ พอฝักแก่ ฝักเขาแก่เสร็จแล้วเขาก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้นะ นี่แหละที่เราเอาไปเพาะเป็นต้นใหม่นะ เอาเป็นเพาะเป็นต้นใหม่ คือเราจะเพาะจากเมล็ดก็ได้ หรือว่าจากการชำต้นของเขาก็ได้นะ ชวนชมนะคะ พามาชมชวนชมด้วยนะ จ้าสวัสดีค่ะ